วันนี้ฉันกลับมาแก้แค้น คราวที่แล้วไม่ใช่สิต้องบอกว่าเดือนที่แล้ว2 เดือนที่แล้วมั้ง แพ้แมตช์แรกเลย โคตรเซ็ง มาต่อกันกับ ไอ้อะไรนะลืมชื่อเลย Boxing Gym Story กับค่ายใช้ตีนสู้ยิม มาต่อกัน แพ้ตั้งแต่แมตช์แรกเลยไอ้ทัวร์นาเมนต์วันทัวร์นาเมนต์แชมป์โลกไอ้รุ่นอะไรนะ lightweight มั้ง ไอ้รุ่นน้ำหนักเบาสุดอะ โอ้โหแพ้ขาดมากเลย โคตรเจ็บใจมา ต่อสิ กับ อะไรนะกับไลบิลลี่ดีนกับอะไรไซรัสเซนจอนนี่ ไอจอยกับไอดีน ต้องแก้แค้นหน่อยละ ไปบิลลี่ดีนก่อน item ต้องแก้แค้น ใช้ไปเลย การฝึกซ้อม โอ้โหน้อยมากเลย ต้องซ้อมแล้วไม่ไหว ต้องแก้แค้น ไม่แก้แค้นไม่ได้ อีกทีแล้วกันพอละ แล้วก็หาแมตช์ลงเลย <coughs> เอา คนนี้ก่อน ดูเรือกำปั้นแห่งโทสะของฉันไปซะ น่าตบลกชิบหาย เจอกันหน่อย กับโฮอินวันฮอกกิน ก็มาดีครับ ถามว่ากลัวไหมไม่ได้กลัว ต่อไปก็แชมป์โลก มาแพ้แมตช์ง่ายๆด้วยนะ รอบคัดเลือกแชมป์โลกไป ฉันจะไม่แพ้หรอก ของขายไหม ต้องแก้แค้น ดูไอ้ บิลลี่ดีนดู ปลดระวางอีกกี่วันเนี่ย มันไม่บอกเว้ย อุปกรณ์สิ อ๋อใส่นี่อยู่นมแฟนซี โอเค แล้วก็ ลงหน่อยแล้วกัน2 ที ตัวได้ทีเดียวไม่เป็นไร ต้องแก้แค้นอะ อะไร ฉันอยากชกแรงขึ้นนะไม่รู้ทำไง เสี่ยงไหม1 ใน 4อย่าใช้ความคิดจงใช้ความรู้สึกมันต้องได้ผลแน่นอน เอาเลย เฟลแน่นอนดูแล้ว โอ้ยสำเร็จเฉย โอ้โห อันนี้ดี บวก status เยอะมาก โอ้ การชก สูงสุดบวก15โอเค ถือว่าโชคดีบันทึกไว้ก่อน เผื่อมีอะไรเกิดขึ้น ต่อแถวอะไรเนี่ย อ๋อรถเมล์ ขึ้นรถเมล์กลับบ้าน มีของขาย อะไรอีก คนนี้สิ กันเลย สวัสดีแฟนกีฬาอะไรดูตึงเครียดโดนจัดหนัก อ๋อหลบดอทบอล โอ้39เรา11โอเค ฝึกอันนี้ต่อแล้วกัน ทีเดียวพอ โอ้รอบ2โอ้โห มีออร่าเลย สุดยอดไปเลย พอก่อนแล้วกันขออีกคนนึง ใช่ต้องการป้องกันมาก ยกที่1ทักษะอ๋อทักษะตันเหรอ โอ้โห แย่ละ ทักษะตัน เอาแล้วเอาแล้ว ต้องไปหาซื้อ ดูกับเปิดเวลาเปิดระวังไว้ที่อะไหร สไตล์นักชกผสมผสาน2 ปี เกษียณวันไหนเนี่ย คำสั่งอะไร อ๋อ ดูรายละเอียดดิ อ๋อ นี่ไง HP 250 ความอดทน ป้องกัน ทักษะตันแล้ว เสน่ห์ยัง โอเค ข้อมูล นักมวย เอ้ย ไม่ใช่ดิ เอ้ย นักมวยทำไมมีแต่พวกนี้วะ อือฮึ เวล5อันนี้3 ล้าน เงินไม่พอ โอเค 5 ล้าน เสียตังค์รัวๆเลย เอาล่ะ ต้องฝึกมากกว่านี้ ของขายมีไหม ไม่มีอีก เอ้า หางชั้นสิ ไม่หางชั้นก็แย่แล้ว ทำไงดีเพิ่มทักษะต่อสู้ มันไม่พอ ต้องชนะแมตช์ต้องให้ไอ้ซาร่าเซนจอชนะอีกแมตช์หนึ่ง ใช่ อีก2 สัปดาห์ มีของมายัง แมตช์ของไซรัสเซนจอจะถูกถ่ายทอดสดทางโทรทัศน์ท้องถิ่น โอเค กลัวเลยอ่ะ เอา100,000แล้วกัน โอเค โอเค ใกล้ถึงแล้ว จำไม่ได้เบลลี่ดีปลดระวางอายุเท่าไหร่ ควรใช้ไหม ถ้าใช้ ไม่บอกอ่ะ ชกไปได้อีก1 ปี ขอ2 ปีได้ไหม ใช่ขอ2 ปี โอเค โอเค เราต้องแชมป์โลกให้ได้ เอ้ยมาแล้วมาแล้วของ ซื้อมา เหมาหมด แล้วก็ บิลลี่ดีน ไอเทม ใส่ให้หมดเลย โอ้โห น้ำหนัก ต้องหาทักษะซะแล้วไม่ไหว ทักษะแค่นี้ไม่ได้แน่นอน เอาเข้ามาหมดเลย โอ้โหโคตรน่าคิดถึงเลย พวกเขาเข้ามาสนามเวียนแล้วมุมน้ำเงินไซรัสเซนจอน เร่งความเร็วหน่อย และในมุมแดงคือโฮอินวันฮอกกิน เร่งหน่อยเร่งหน่อย แมตช์ของวันนี้จะเป็นเฟเธอร์เวทรุ่นร้อยช่างมันเถอะ วิหกพยาดยิมไปเลยโฮอินวันฮอกกิน ในมุมน้ำเงินใช้ตีนสู้ยิม ไปเลยไซรัสเซนจอน เอาละมา ต้องเจอกันหน่อยหนักกว่ารุ่น ไลท์เวท ขั้นหนึ่ง หนักกว่ารุ่นนิดคือวันนิดนึงอ่ะ ปากป้อน โอเค เดี๋ยวก่อนทุกอย่างจะแพ้ไหม โดนไปแล้วจะโดนก่อน ยังไม่ได้ฝึกเลย หมัดตรง หมัดแยบ เหมือนเชียร์มวยเลย น็อกไหมยกนี้ โยกมุด จบ ยกสองอ่ะดูแล้ว โดนรัวๆเลยทางเขาอ่ะ9 10-9พยายามต่อไปนะ ยกที่สอง ลดเสียงหน่อย จบแล้ว เหยียตาไม่เหลือ ผู้ชนะได้แก่ไซรัสเซนจอนมุมน้ำเงิน ชนะแล้วดีใจด้วย ได้มา135,700โอ้โห ไปเร่งความเร็ว ฉันแพ้แล้วใช่แกแพ้แล้วเพราะแกอ่อนแอไงล่ะ เอ้าแล้วของนั่นน่ะ มา ไม่เอาหรอกกรคมกรค่ายอะไร โอ้บอลลิมิตยังไม่มาเลย บอลลิมิตแฮกพีต้องปลดลิมิตทักษะ แต่มันไม่มา อะไรวะ บอลลิมิตทักษะไม่มีอ่ะ ก่อนค่ายแล้วกัน อ๋อขนาดกลางเหรอ เป็น footwork ออกโทนง เนี่ย อันนี้ป้องกันนี่เอาไว้ footwork ต้องออกอันหนึ่งละ การชก ติดตั้งเลย มันคุยเยอะ ต่อไปก็บิลลี่ดีน แผนคือ ยัดให้มันแน่น footwork ทักษะไม่มี โอ้ต้องเพิ่มน้ำหนักแล้วไม่ไหวไม่งั้นแพ้แน่ มาอีกแมตช์หนึ่ง3 อาทิตย์ ก่อนจะ ปิด เอ้ยได้เงินได้ตั้งล้านหนึ่งไปไหนหมดวะ ดูดิ เนี่ย คราวที่แล้วเลย สตาร์แตนหรือเปล่าวะสตาร์แตนเซราฟีโนวิดหรือเปล่าสตาร์แตนเซราฟีโนวิดโอเค ดูนี่จะแพ้ไหม เหนือกว่าทุกอย่าง อีก3 ปีปลดระวาง โอเค ต้องฝึกละใส่เต็ม ไม่ใช่ฝึกซ้อม โคตรเซ็งเลย ไม่ได้อ่ะ ออกมาหมดเลย ไม่รู้ไหวไหม เซนตอนก็ฝึกไปก่อน โอ้ตังหมด2 สัปดาห์เอาตังจะหมดก่อนไหม เซ็งเลย หาวิธีปลดไอ้นั่นไม่ได้ แมตช์ของเมลี่ถูกถ่ายทอดสด โทรทัศน์นานาชาติโอเค ได้รับล้านบาทต่อแมตช์ บวกน้ำหนักไปเลย น้ำหนักห่างเยอะดิ ห่าง 4.8 โอเค น้ำหนักอย่าห่างเยอะงั้นเราเสียเปรียบ ตังหมดอีก เจ็บลึกเลย โอ้โหคือขี่เครื่องบินเลย ผู้ชมเต็มอยู่แล้ว กู้ได้ไหม ก็เซ็งเลย เอาไม่ได้สักอย่างไม่เอา ไม่มีตังค์อ่ะ โอ้โหสนามพวกเขากำลังเข้ามาสังเวียนแนะนำมุมน้ำเงินบิลลี่ดีน ตะกุกตะกากอีกแล้ว อยากดังเสียง และในมุมแดงคือสตาร์เตนเซราโนวิด เซราฟีโนวิดอะไรก็ไม่รู้จำไม่ได้ เซราฟีโนวิดอะไรแหละถูกแล้ว แมตช์รุ่นฟลายเวท112 ปอนด์โอเค ลงฝึกปูเพชร ไปเลยสตาร์แตนเซราโนวิดอะไรเซราฟีโนวิด ใช้แต่ทีโนวิด บิลลี่ดีนโอเค คราวที่แล้วแพ้โดนไปหมัดหนึ่ง ร่วงเลย เหนือกว่าทุกอย่างอ่ะ ดุ อุ้ย อุ้ย เนี่ยอันตรายแล้ว เราเสียเปรียบ เราโดนเราก็น็อกเหมือนกัน ห่างกันไม่เยอะหรอก โอ้โห142ไส้แตก เอ้ยโอ้โห มีทักษะด้วย โอ้จบแล้ว ตาเหลือกเลย การกลับการแก้แค้นในที่สุดก็ประสบความสำเร็จ ในแมตช์แรกนะยังมีแมตช์ที่2แมตช์ที่3อยู่ โอ้โหเจ็บลึกเลย บวก2 ล้านโอ้โหเงิน ละยินดีด้วยคุณชนะแล้ว ฉันแพ้แล้วใช่แกทำฉันแพ้รอบที่แล้วแกจำไม่ได้เลย ฉันมากลับมาแก้แค้น ในที่สุดแกมันก็อ่อนแอ จะไปปั๊มเลือดต่อ คุณ Heng กระโดดอะไรโหดกระโดด ตัวแทนจากสภามาไปถึงแล้ว ดูซิดูซิ มีปลดทักษะไหม มันปลดการชกอ่ะ ไม่อยากได้ ต้องเอามาแหละ ต้องมาสักชิ้นละ ไปเจอกัน part หน้าเลย โอเคโอเค สาวชูป้ายวัย50ยังคงทำงานอยู่โอเค การตลาด ไป เพิ่มไป ไปเจอกัน part หน้าเลย บิลลี่ดีจะเจอใครศึกหนักแค่ไหนมาเหอะ จะจบรุ่น ฟลายเวทให้ได้อะ เจอกัน part หน้า bye